สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอเชิญร่วมงานมากรรมเมืองสมุนไพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีพบกับการแสดงและจําหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์สมุนไพรการให้บริการสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยสมุนไพรไทยและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพร่วมชมนิทรรศการจากหลายหน่วยงานและร่วมรับของที่ระลึกพร้อมเปิดเวทีเสวนาเมืองสมุนไพร โดยผู้เชี่ยวชาญเราได้มีการจัดกิจกรรมมหกรรมสมุนไพรขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อส่งเสริมเกี่ยวกับสบบมุนไพรแบบครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ํากลางน้ําและปลายน้ําเจิญชวนครับพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดใกล้เคียง ร่วมงานมหกรรมสมุนไพรของจังหวัดสุราษฎร์ธานีปี2567ครับร่วมพิธีเปิดมหกรรมครั้งยิ่งใหญ่เมืองสมุนไพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีระหว่างวันที่3-4สิงหาคมนี้สุราษฎร์ธานีฮอล์ชั้น4ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีอย่าลืมมามเจอกันนะครับ